โอ้ถุงเงินมา ถุงเงินถุงเงินถุงเงินมาโอ้โหดอกนี้ สองพันสี่ร้อย เพื่อนโอ้ ซองแดงมาไหมซองแดงมาว่ะไอ้เชี่ยเอาดิซองแดงซองแดงซองแดง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็มาเจอกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ช่วงเวลาสิ้นเดือนนะเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอ่อกลุ่ม Telegram นะใครที่ยังไม่เข้าก็อย่าลืมไปกดเข้าลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะเพื่อนมาวันนี้กับเกมพี่วัวทองของเราอีกเช่นเคยนะเพื่อนก็มาลุ้นกันหน่อยแล้วกันว่าทุนหนึ่งร้อยจะดันไปได้ที่เท่าไหร่นะกับช่วงสิ้นเดือนแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอเคลุยฮะเออมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันมาเข้ามาแล้วก็เออหือโอเคเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม มามามา เออถือว่า ดีงามเปิดได้สวยนะ ไปฮะไปฮะ มา มาลุ้นหน่อยอีกยี่สิบรอบครับผม ก็มาดี ก็มาดี ว่ายังไง มาหน่อยมาหน่อยหรือเปล่าว่ายังไงเออสักโดดอือหือ ไม่โดดเลยเหรอถามจริง โอ้โหเรียบร้อยครับผม อ่าแห้งไปนะเพื่อนโอเคไปลุยต่อแล้วกันครับอีกสามสิบรอบนะยังไม่ขยับไม้นะครับผม ไปฮะไปโอ้โหดอกนี้เจ็ดก้อนว่ะเพื่อนยิดเค อู้ มาได้เรื่องได้เรื่อง เออ โอ้เอาเรื่องว่ะดอกนี้ว่ะ ไป มา สองร้อยสี่สิบบาทครับผม ไปไปลุยฮะ โอเคมา มาลุ้นหน่อยโอ้โหเรียบร้อยไหม ยังไงสักโดดได้ไหมโอ้โหไม่โดดเลยเหรอวะถามจริงๆอ้าวโอ้โหเรียบร้อยฮะหืมไปยังดีอยู่ได้ปรับไม้อยู่เพื่อนโอเคครับผม ไปฮะลุย สามสิบรอบเหมือนเดิมครับโอ้ยเปิดแล้วก้อนทองมาอีกแล้วอุ้ยวันนี้ส่งเหมือนจะก้อนทองมาดีวันเมื่อสิ้นเดือนแบบนี้นะ ไปฮะ มาดี โอ้ย เฮ้ย ขอแถบม่วงหน่อยวะ เฮ้ย เรียบร้อยเชี่ย โอ้โห ต้นเกมยื้อจัดเออแถบม่วงโอ้โห แปดสิบบาท อือหือ โอ้โห ต้นเกมยื้อจัดเลยว่ะเพื่อน มาฮะ โอ้โห มาลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย เออ สิ้นเดือนแบบนี้ โอ้โห กูดูแล้วสภาพน่าจะได้สักหมื่น <laughs> เออ ว่ายังไง ว่ายังไงโดดแรกมาแล้วเพื่อน มาครับผม มา มาซองแดง โอ้โห มึง อือหือ ประทัดไม่เอา ไม่เอา เออ โอ้โห แล้วซองแดงตกมาล่องกลางเฉย โอ้ ถุงเงิน มา ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินมา โอ้โห ดอกนี้ สองพันสี่ร้อย เพื่อน โอ้ เย็ดโด ก็มาดิ เชี่ยวเรื่องว่ะ เออ โอ้โห มาว่ะ ถุงเงินเพื่อนๆ เอาแล้ว เอาแล้ว ทรงเหมือนเริ่มจะมาดี หรือเปล่า หรือเปล่านะ เออ ไปฮะ มา ว่ากันไป ว่ากันไป โอ้โห ตอนนี้นะ สี่พัน เอ้ย ใช่ สองพันสี่ร้อย นะเพื่อน เออ ก้อนทองมาอีกครับผม มาดิ มาดิ สักโดดไหมล่ะ อื้อหือ โอเค เรียบร้อยมาเพื่อนได้ขยับอยู่ มา ไม้สี่สิบนะครับผม ไปครับ ก็มาดิ ก็มาดิ ว่ายังไง เรียบร้อยไหม โอ้ย สักโดด สักโดด สักโดดมา โอเค มาไม้สี่สิบ ขอถุงเงินอีกสักรอบได้หรือเปล่า อื้อหือ เปิดด้วยประทัดไปนะ ซองแดงมาไหม ซองแดงมาว่ะ ไอ้เชี่ยเอาดิ ซองแดง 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 อื้อหือ ดอกนี้สี่พันครับ โอ้โห วันนี้เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย สิ้นเดือนว่ะเพื่อนลืมบอกเลยว่าตอนนี้เล่นช่วงเวลา เก้าโมงสี่สิบ นะครับผม โอ้โห มาดิ ยิดโด โอ้โห ไปตำกันได้นะเพื่อน เอาดิ สิ้นเดือนเขามาว่ะ เออ ปลายดอกนี้ สี่พัน เพื่อนๆ โอ้โห สวยงามครับผม มาอีกสิบห้ารอบครับ โอ้ย แบบนี้อาจจะได้เห็นไม้สี่ร้อยนะเพื่อน หรือไม่ก็อาจจะไม้แปดร้อยเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เออ มา มา ขอลองเชิงไม้สองร้อยก่อนแล้วกันเนาะ มา โอเค ขออนุญาตปรับไปที่ไม้สองร้อยครับผม โอ้ นี่เอาเรื่องหวานเพื่อนไอ้เชี่ย มา สามสิบรอบนะ มาดิ ก็มาดิ ยังไง เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็น เบรก เบรกก่อน เอ้ย โอ้โห สิบรอบไม่เบรกเลยดิ เออ เบรกหน่อย เบรกหน่อย โอเค แบบนี้สวยงามมะ มาลุ้นกันครับผม ได้ตัวอะไรนะ มาดิ มาดิ ดอกนี้ได้ประทัดด้วย ประทัด โอ้โห ไอ้เชี่ย โอ้โห เสียดายว่ะเพื่อน เป็นไรครับ ลุ้นต่อมา มา ยังสู้ต่อ ยังสู้ต่อ ชิบหายแล้ว เหลืออยู่ หนึ่งพัน แล้ว ชิบหายแล้ว อื้อหือ ดอกนี้ก้อนทองสี่ก้อน เท่าไหร่ คิดเงินมา คิดเงินมา สี่พัน ครับ ดอกนี้ โอเค ไปฮะ มา ดีดกลับมาที่ ห้าพัน เพื่อนๆ ไปครับผม ลุยกันต่อ โอ้โห ลุยกันต่อ ดอกสุดท้าย โดดทิ้งท้าย โดดทิ้งท้ายด้วย เอาดี ขอขึ้นหมื่นเลยได้ไหม ขึ้นหมื่นไปดิ โอ้โห เปิดด้วยประทัดอีกแล้ว ตาม โอ้โห ย้ำมาที่ประทัดอีก โอ้โห เชี่ย ภาพจำเลยว่ะ ภาพจำยังชัดเจนเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนเดิมทุกอย่างจริงๆ โอ้โห เหลือเชื่อ ไป มา ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปครับ เออ แต่บางทีชีวิตก็สู้กลับ <laughs> โอเค ดอกนี้ไม่สี่พันเพื่อนก้อนทองมา มาดิ ยื้อกันไป ยื้อกันมาอยู่ตรงไม้สองร้อยนี่แหละ มาดิ เออ ไม่ขึ้นหมื่นสักทีนะ โอ้โห ดอกนี้ไม่สี่พันครับผม เรียบร้อยฮะ ขึ้นหมื่นแล้ว โอเค แตะหมื่นแล้วนะ แต่ว่าต้องมาลุ้นต่อนะเพื่อน อีกกี่รอบ อีกสิบแปดรอบนะ มา ลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อย แถบม่วงมาหน่อย เบรกหน่อย ไอพี่วัว ไม่ โอ้โห เออ โอเค ดอกนี้ไม่สี่พันค่อยอุ่นใจหน่อย เออ มารัวๆแบบนี้ก็ค่อยยังชั่วนะเพื่อน มา ไปให้อีกแปดรอบครับผม น่าจะเหลือหมื่นแหละ น่าจะได้อยู่ มา เอ้ยเอ้ยโดดโอ้โหคิดว่าจะโดดแถมโอเคเพื่อนมาไม้สี่ร้อยแล้วกันครับผม มาสิ้นเดือนแบบนี้เขามาจัดจัดเลยว่ะไอ้เชี่ย เออดีไม่ดีเดี๋ยว ถ้าทรงมาดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นไม้แปดร้อยนะเพื่อน มาดิ มาดิขอใส่ไม้แปดร้อยหน่อยแล้วกันเนาะวันนี้นะช่วงสิ้นเดือนนะ ทรงเหมือนจะมาดีอยู่นะมาลองลุ้นกันครับ มา มาไหมสักโดดสักโดดโอ้โห มาหน่อยสิบรอบโอ้โหเชี่ยแถบม่วงไม่มาเลยเหรอถามจริง โอ้โหดูดิ เกินไป โอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้ยวายดอกนี้เต็มช่องไปเพื่อน อุ้ยถ้าได้คูณสิบนะบอกเลย <laughs> โอ้โหหมื่นสองนะแล้วถ้าคูณสิบเกมเสือแล้วได้หมื่นสองขนาดนี้ก็แสนสองเลยนะโอ้โห ไปครับผมมาดิ สักโดดไหมสักโดดไหมโอ้โหไม่โดดเลยว่ะ อ่าส้มมาดอกสุดท้าย อือหือ ไปหมื่นเจ็ดเพื่อนๆลุยต่อครับผม มามาขอเล่นให้ถึงสามหมื่นก่อนแล้วค่อยขยับไม้นะเพื่อน มาดิใส่สูตรเลยละกันสิ้นเดือนแบบนี้นะ ต้องเอาให้ยับเอาให้ยับ มาดิ เอาให้ยับอื้อหือตีงูต้องตีให้ตายแต่อันนี้ตีวัวนะ ตีวัวต้องตีให้ตายนะเพื่อนเออมา มาดิโอ้โหไม้สี่ร้อยว่ะยึดเข้ มาลุ้นกันขอถึงสามหมื่นก็ก็ขอถึงสามหมื่นก่อนเออ มาไหมโอ้โหมาอยู่มาอยู่มาหรือเปล่าขอตรงกลางสามตัวโอ้โหยังรอดยังรอด มา ประทัด ว่ายังไงโอ้ยยังไม่ได้นะ ขอเป็นตัวแพงๆหน่อยดิเออส้มก็ได้เนี่ยมาดิ มาดิโอ้โห ไปอือหืออย่าอย่าขอร้องเออโอ้โหสัตว์ที่อะไรครับเนี่ย โอ้ เรียบร้อยสภาพ จะถึงไหมสามหมื่นโอเคแถบม่วงมาดอกนี้สี่พัน สองหมื่นห้าแล้วสองหมื่นห้าแล้วอีกห้ารอบถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่าเอาสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยไหวเชื่อไม่ถึงมาเพื่อน อ่า ไปขยับเลยละกันนะ โมโหมาดิมามาแปดร้อยมาฝืนเลยละกันมาโอ้โห มาดิดอกนี้ถือว่าเปิดได้สวย โอเค มาหมื่นหกเพื่อนๆมาดิมาดิ ก็ใครที่ดูก็อย่าเอาไปทำตามนะเพื่อนจริงเราควรไปตั้งแต่หนึ่งหมื่นแล้วนะโอ้โห อ่าดอกนี้ย้ำมาอีกนะก้อนทองห้าก้อนครับเออจริงได้แล้วเราควรรีบลุกหนีนะเออแต่ว่าเฮียก็คือแบบตีวัวต้องตีให้ตายนะครับผมโอ้สองหมื่นสี่นะเพื่อนดอกนี้ห้าหมื่นแล้วเอาดิสิ้นเดือนเขามาจะจัดสิ้นเดือนเขามาจะจัดโอ้โหไม่โดดด้วยว่ะมาดิขอจบที่ห้าหมื่นสวยๆไปสวยจัดเลยนะคลิปนี้นะจบไหมจบห้าหมื่นไหมจะรอดไหมยังไงโอ้โหเรียบร้อยอีกสิบรอบเชี่ยสี่หมื่นเจ็ดโอ้ยดอกนี้ตีกลับขึ้นมาอีกห้าหมื่นแล้วยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยโอเคโอ้โหไอสัตว์เมื่อกี้ศาสตร์ดีดขึ้นไปห้าหมื่นคืนแล้วพอรอบหลังจากเมื่อกี้ก็โอ้โหไหลยาวไหลยาวไหลยาวเลยโอเคเพื่อนๆก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะกับช่วงเวลาสิ้นเดือนนะก็เอ่อไม่ใช่ช่วงเวลาสิ้นเดือนนี่ช่วงเวลาเอ่อเท่าไหร่นะเก้าโมงเออก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับสิ้นเดือนช่วงสิ้นเดือนแบบนี้นะเพื่อนใครที่ยังไม่ตำก็รีบไปตำกันนะเออก่อนก่อนที่มันจะขึ้นเดือนใหม่นะ <laughs> เออโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็กลุ่ม Telegram ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับวู้